จากความก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งของเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบัน ส่งผลให้สังคมโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในแทบทุกด้าน เราได้รับประโยชน์และความสะดวกสบายมากมาย โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสาร การส่งผ่านข้อมูลต่างๆ ทำให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เกิดการตื่นตัวในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ เพื่อยกระดับการดำเนินงานและการให้บริการ ที่มีความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดทั้งเวลาและต้นทุน งานในกระบวนการยุติธรรมก็กำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ด้วยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศอันทันสมัยมาใช้ ในการจัดเก็บ ประมวลผล สืบค้น และรับส่งข้อมูลสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนงานในกระบวนการยุติธรรม ช่วยลดขั้นตอนการทำงานที่ยุ่งยากล่าช้า รวมทั้งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม อาทิ การเพิ่มความรวดเร็วในการค้นหา หรือประมวลผลข้อมูลด้านการสืบสวน และการติดตามคดี การรับส่งข้อมูลระหว่างหน่วยงาน สามารถให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างถูกต้อง สะดวก รวดเร็ว รัฐบาลจึงได้มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรมดำเนินการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศกระบวนการยุติธรรม เพื่อประโยชน์ในการบริหารงานยุติธรรมให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และเป็นธรรม โดยมีสำนักงานกิจการยุติธรรมรับผิดชอบในการจัดทำแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศกระบวนการยุติธรรม และดำเนินการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนทั่วไป จากการศึกษาและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ แผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศกระบวนการยุติธรรมฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2552 ถึง 2555 จึงเกิดขึ้น และถูกนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติโดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติเมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2550 และจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 โดยมีวัตถุประสงค์ให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมมีศักยภาพทางเทคโนโลยีสารสนเทศที่สามารถตอบสนองการให้บริการกระบวนการยุติธรรมอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและตรวจสอบได้ รวมทั้งมีการประสานติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมให้เป็นไปตามนโยบายทิศทางและเป้าหมายที่กำหนดไว้ จากการดำเนินงานตามแผนทำให้เกิดโครงการนำร่องการบูรณาการข้อมูลของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมจำนวนมาก โดยมีการเสนอโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศกว่า 40 โครงการ และมีการจัดทำและดำเนินการไปประมาณ 25 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 62.5 ซึ่งสามารถปรับระดับศักยภาพเทคโนโลยีสารสนเทศของหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางมาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางและเกณฑ์ดีเป็นส่วนใหญ่ ถือได้ว่าแผนแม่บทฉบับที่ 1 นี้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ
ซึ่งผมคิดว่าถ้านำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ตั้งแต่ชั้นสอบสวนชั้นอัยการชั้นศาลเนี่ยมันจะทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่าง ตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐกับ ประชาชนผู้เสียหายไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหาญาติผู้ต้องหา หรือว่าแม้แต่ทนายความเองนะครับ มันจะมีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น
เรื่องของงานเอกสารที่แต่ก่อนเป็นตั้งๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะรวดเร็วขึ้นถ้าใช้ระบบคอมพิวเตอร์หรือการสื่อสาร ที่ทันสมัยมาใช้ในเรื่องของการทำสำนวนหรือว่าการจับกุมคนร้ายเนี่ยก็น่าจะรวดเร็วขึ้นประโยชน์ก็น่าจะเกิดกับประชาชน
เคยค่ะก็มีเหมือนเราโดนขโมยขึ้นบ้าน ค่ะแล้วก็ไปแจ้งความ ก็หลายเดือนมากกว่าเราจะได้รับรู้ข้อมูลแล้วเราตามไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามีอย่างเงี้ยมันพี่ว่ามันดีนะถ้าเราเข้าไปแล้ว มันมีข้อมูลอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันเร็วแล้วตามตัวพวกเนี้ยได้ง่ายขึ้นอ่ะพี่ว่าดีมาก
สมัยก่อนเนี่ยมันช้าใช่ไหมถ้าเกิดเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้า มาช่วยเนี่ยขั้นตอนมันจะได้เร็วขึ้นประชาชนก็ได้รับประโยชน์มากขึ้น
ทั้งนี้เพื่อสานต่อความสำเร็จและดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กระทรวงยุติธรรมโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม ร่วมกับ ที่ปรึกษาจากสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจึงได้ดำเนินการจัดทำแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศกระบวนการยุติธรรมฉบับที่ 2 ซึ่งมีช่วงระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 ถึง 2559 เพื่อการศึกษาแนวโน้มความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดแนวคิดในระดับที่พัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่ง นั่นคือ การบูรณาการข้อมูลและบริการระบบเทคโนโลยีระหว่างหน่วยงานให้สามารถนำข้อมูลที่มีอยู่ในอีกระบบสารสนเทศของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมอีกหน่วยงานหนึ่งมาใช้ประกอบการทำงานต่างๆได้ และคำนึงถึงมาตรการต่างๆที่จะทำให้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศกระบวนการยุติธรรมสามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการดำเนินงานไว้ 4 ยุทธศาสตร์หลักได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ยกระดับคุณภาพการให้บริการกระบวนการยุติธรรม ยุทธศาสตร์ที่ 2 บูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อนวัตกรรมกระบวนการยุติธรรม ยุทธศาสตร์ที่ 3 เสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศ ยุทธศาสตร์ที่ 4 พัฒนากฎระเบียบและเสริมคุณภาพบุคลากร และผลจากการดำเนินงานตามแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศกระบวนการยุติธรรมฉบับที่ 2 นี้ คาดหมายว่าจะก่อให้เกิดความร่วมมือในการร่วมกันดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในกระบวนการยุติธรรม ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันคือทันสมัย ถูกต้อง โปร่งใสเพื่อสอดรับต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้ที่ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ประชาคมอาเซียน และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือ การอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง